N Health Pathology ขอนำเสนอบริการตรวจทางพยาธิกายวิภาคในการให้คำปรึกษาระหว่างการผ่าตัดแบบเคลื่อนที่ หรือ Mobile Frozen Section โดยเราจะยกห้องปฏิบัติการทางพยาธิวิทยา พร้อมด้วยพยาธิแพทย์และทีมงานผู้มีประสบการณ์ เดินทางมาให้บริการถึงสถานพยาบาลของท่าน จากการร่วมมือกันระหว่างศัลยแพทย์และพยาธิแพทย์นี้ สามารถช่วยให้ศัลยแพทย์บริหารจัดการคนไข้ขณะผ่าตัดได้ดียิ่งขึ้น สามารถออกผลเบื้องต้นได้ภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที หลังจากได้รับชิ้นเนื้อ เพื่อประกอบการตัดสินใจของศัลยแพทย์ระหว่างการผ่าตัด
สำหรับกระบวนการตรวจชิ้นเนื้อนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องตรวจสอบความถูกต้องของชิ้นเนื้อก่อนนะคะ ว่าถูกคนนะคะหลังจากนั้นเราจะทำการตรวจด้วยตาเปล่านะคะ ว่าบริเวณไหนที่มีพยาธิสภาพ เสร็จแล้วเนี่ยชิ้นเนื้อจะถูกส่งเข้าเครื่อง frozen และทำสไลด์นะคะ เมื่อเราได้สไลด์แล้วเนี่ยพยาธิแพทย์จะทำการวินิจฉัย แล้วก็รายงานผลให้กับคุณหมอผ่าตัดให้ทราบต่อไปค่ะ
ที่สำคัญเราสามารถให้บริการได้ทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการตรวจ Frozen Section ให้กับศัลยแพทย์และคนไข้ ให้ได้รับการบริการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ แม้ในพื้นที่ห่างไกล N Health Healthcare Service Solutions.